สวัสดีนะคะทุกๆคน เลขที่น่าจะมาคืนนี้นะคะ สิบบนแม่นๆของเรา นะคะตัวนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ วันนี้จัดไปที่หกสามศูนย์สี่สองนะคะสิบบนนะคะ เน้นบนนะคะตัวนี้ นะตัวนี้ เด่นๆก็ขอฟันที่สามรองศูนย์นะคะ สามศูนย์ สาม สี่นะคะ สามสองมาน้อยคู่นี้ขอไม่จับนะคะ ก็จะจับที่สี่ศูนย์สองศูนย์นะคะ เด่นให้สี่ชุดนะคะ เด่นสี่ชุด แล้วก็กันให้อีกสี่ชุดนะคะ กันที่หกศูนย์ หกสี่ หกสองนะคะ หกสองหกสี่หกสองหกศูนย์ นะคะกันให้ อีกสี่ชุด ตัวหนึ่งก็ อืมหกสามก็มาน้อยนะคะตัวนี้ นะตัวหนึ่งใครก็ อาจจะมาเบิ้ลนะคะถ้าไม่มาสามสี่ตัวนี้ ก็จะมาสามสามนะคะ นี่ค่ะอาจจะเบิ้ลนะคะสามสามนะคะขอฟันที่สามนะคะ เด่นมากมายนะคะสามกับศูนย์นะคะ เด่นก็สามศูนย์สี่นะคะ นะสองศูนย์สี่ หก สามศูนย์นะคะ นี่เลยสามชุดนะคะจับกันเอานะคะตัวนี้จับให้ เราจับให้เราคิดว่าน่าจะมาเลขที่น่าจะมา ก็จะเป็นรวม วี ไอ พี นะคะของดาวโจนส์เลยคืนนี้นะคะ มันเป็นเลขดาวโจนส์นะคะ นะคืนนี้เลขที่น่าจะมาจัดไปนะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะขอให้บุญมาวาสนาเกิดตัวนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะไปแล้วค่ะเฮงๆปังๆบ๊ายบาย